สวัสดีนักเรียนม.4 ทุกคนนะครับวันนี้นะครับบทที่2นะตรรกศาสตร์นั่นเองนะครับ วันนี้เรียนรู้เรื่องประพจน์นะครับว่าประพจน์คืออะไรนะครับเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับมาเรียนรู้ก่อนนะครับว่าตรรกศาสตร์เนี่ยคืออะไรนะครับตรรกะเนี่ยนะครับคำว่าตรรกะแปลว่าความมีเหตุผลความคิดนะครับคิดตรึกตรองอะไรประมาณนี้นะครับส่วนคำว่าศาสตร์นะครับแปลว่าวิชาระบบวิชาความรู้นะครับซึ่งถ้าเราเอามารวมกันเป็นตรรกศาสตร์เนี่ยมันจะแปลว่าวิชาที่ใช้ความคิดนะครับที่ใช้เหตุผลนั่นเองนะครับประพจน์ มาถึงแล้วนะครับประพจน์คืออะไรนะครับประพจน์คือประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธนะครับที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นยกตัวอย่างเช่น โลกเป็นดาวเคราะห์บุรีรัมย์เป็นเมืองหลวงของไทย12บวก8เท่ากับ20ลบ18เป็นจำนวนนับนะครับ ในตรรกศาสตร์เนี่ยนะครับการเป็นจริงหรือเป็นเท็จของแต่ละประพจน์ เรียกว่าค่าความจริงของประพจน์นะครับเดี๋ยวเรามาหาค่าความจริงของประพจน์4ประพจน์เมื่อกี้นะครับโลกเป็นดาวเคราะห์ จริงหรือไม่จริงจริงหรือเท็จนะครับ โลกเป็นดาวเคราะห์นะครับจริงนะครับนี่คือค่าความจริงเป็นจริง นะบุรีรัมย์เป็นเมืองหลวงของไทยจริงหรือเท็จครับ เท็จใช่ไหมเพราะเมืองหลวงคือกรุงเทพนั่นเองนะครับ12บวก8เท่ากับ20เป็นจริงหรือเป็นเท็จครับเป็น จริง ลบ18เป็นจำนวนนับเป็นเท็จนะครับ ทีนี้นะครับนี่แหละนะครับประโยคที่มีค่าความจริงนะครับเป็นจริงหรือเป็นเท็จก็ได้นะครับเราจะเรียกมันว่าประพจน์นะครับ มาดูประโยคหรือข้อความที่ไม่เป็นประพจน์นะครับ จะเป็นประโยคที่เราไม่ทราบค่าความจริงนะครับยกตัวอย่างเช่นคำถามคำสั่งคำขอร้องคำอ้อนวอนหรือคำอุทานนะครับเป็นต้นเช่นนะครับกรุณาอย่าคุยกันได้ไหมนะครับ กรุณาอย่าคุยกันได้ไหม อันนี้เป็นประโยคอะไรเอ่ย ขอเป็นคำขอร้องนั่นเองเนาะจะเห็นว่ามันไม่มีค่าความจริงใช่ไหมครับมันบอกไม่ได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับอันนี้ไม่เป็นประพจน์นะครับเอ๊ะทำไมเป็นคนอย่างนี้ ใช่ไหมครับไม่มีค่าความจริงเนาะ ก็เป็นคำอุทานนั่นเองนะครับได้โปรดเถิด เป็นคำอ้อนวอนอะไรประมาณนี้เนาะ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเป็นคำขอโทษนะครับเราจะเห็นว่าทั้ง4ประโยคนะครับไม่มีค่าความจริงนะครับเราบอกมันไม่ได้ว่ามันเป็นจริงหรือว่ามันเป็นเท็จนะครับเพราะฉะนั้น ประโยคแบบนี้นะครับไม่ใช่ประพจน์นะครับประพจน์ต้องมีค่าความจริงนะครับ ต่อไปนะครับเพื่อความสะดวกนะครับในการศึกษานะครับเราจะใช้อักษรภาษาอังกฤษนะครับตัวพิมพ์เล็กนะครับ P Q R S เนี่ยนะครับ แทนประพจน์นะครับที่นำมาเชื่อมกันนะครับมาดูการเชื่อมประพจน์นะครับและตัวดำเนินการนะครับเราจะมีตัวดำเนินการนะครับในเรื่องตรรกศาสตร์เนี่ยนะครับมีคล้ายๆกับบวกลบคูณหารเลยนะครับแต่เรื่องตรรกศาสตร์เนี่ยจะมี ประมาณ5ตัวนี้นะครับมาดูนะครับตัวที่1นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ P และ Q เนี่ยเป็นประพจน์นะครับ ตัวที่1นะครับมีชื่อว่าและนะครับ ถ้าประโยค P และ Q เนี่ยเราจะเขียนแทนด้วย สัญลักษณ์นี้นะครับตัว V คว่ำนะครับลูกศรชี้ขึ้นนั่นเองเนาะเป็นหัวแหลมๆแล้วก็ชี้ขึ้นนะครับตัวที่2นะครับ มีชื่อว่าหรือนะครับหรือเนี่ยจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ สลับกับและนั่นเองเป็นตัว V นะสลับกับและเนาะเป็นตัว V นะครับหัวลูกศรแหลมๆนะครับชี้ลงแบบนี้นะครับนี่คือหรือนะครับต่อไปตัวที่3ตัวเชื่อมถ้าจุดจุดจุดแล้วจุดจุดจุดนะครับ ถ้า P แล้ว Q เนี่ยเราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะครับ เป็นลูกศรชี้ไปด้านขวามือนะครับ นี่คือตัวเชื่อมถ้าแล้วนะครับถ้าจุดจุดจุดแล้วจุดจุดจุดนะครับต่อไปตัวที่4ก็ต่อเมื่อนะครับ P ก็ต่อเมื่อ Q นะครับจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะครับ เป็นลูกศรชี้ไปทั้งสองข้างนะครับ ตัวสุดท้ายนิเสธของประพจน์นะครับ นิเสธของประพจน์ P เนี่ยเขียนแทนด้วย ตัวหนอนนะครับคล้ายๆตัวหนอนแล้วก็ตัว P นะครับมาดูนะครับการเขียนข้อความแทนประโยคสัญลักษณ์นะครับกำหนดให้ P นะครับเป็นประพจน์2เป็นจำนวนคู่นะครับแล้วก็ Q เนี่ยแทนด้วยประพจน์นี้2มากกว่า3นะครับจงเขียนข้อความแทนประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนี้นะครับ ข้อ1จำสัญลักษณ์ได้ไหมเอ่ย P และ Q นะครับ P และ Q นะครับการเขียนข้อความแทนเราก็ใช้ตัว P คืออะไรเอ่ย2เป็นจำนวนคู่ใช่ไหมครับสัญลักษณ์นี้ก็คือและใช่ไหม เราก็เขียนเป็น2เป็นจำนวนคู่และ2มากกว่า3แบบนี้ได้เลยนะครับต่อไปข้อ2 P ลูกศรชี้ลงเป็นเครื่องหมาย หรือนั่นเองนะครับ P หรือ Q นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น2เป็นจำนวนคู่หรือ2มากกว่า3ไม่ยากเนาะ ต่อไปลูกศรชี้ไปทางขวานะครับคือเครื่องหมายถ้าแล้วข้อนี้นะครับก็จะเป็นถ้า2เป็นจำนวนคู่ แล้ว2มากกว่า3แบบนี้เลยนะครับ ถ้า2เป็นจำนวนคู่แล้ว2มากกว่า3ต่อไปข้อที่4นะครับนิเสธ P ก็ต่อเมื่อนิเสธ Q นะครับ นิเสธเนี่ยนะครับเราจะเปลี่ยน ข้อความเป็นตรงข้ามนะครับอย่างเช่น2ประพจน์ P เนี่ย2เป็นจำนวนคู่ใช่ไหมครับนิเสธ P มันก็จะเป็น2ไม่เป็นจำนวนคู่ นะครับหรือจะเปลี่ยนเป็น 2 เป็นจำนวนคี่ก็ได้นะครับ ส่วนนิเสธ Q เนี่ย2มากกว่า3นะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็น 2 ไม่มากกว่า 3 เติมคำว่าไม่ลงไปนั่นเองนะครับหรือว่า 2 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับก็เป็น 2 ไม่เป็นจำนวนคู่ก็ต่อเมื่อ 2 ไม่มากกว่า 3 นะครับเติมคำว่าไม่ลงไปนะครับถ้าเจอนิเสธนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ 5 P หรือนิเสธ Q นะครับก็จะเป็น 2 เป็นจำนวนคู่หรือ 2 ไม่มากกว่า 3 นั่นเองนะครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเรื่องประพจน์และการเชื่อมประพจน์นะครับด้วยตัวดำเนินการต่างๆเนาะมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับและหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อแล้วก็นิเสธนั่นเองนะครับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณด้วยนะครับ